สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การศึกษาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับกับบทเรียนมีชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อนะครับในวันนี้นะครับบทที่สิบสี่นะครับสู่ความสว่าง สู่ความสว่างนะครับพระวจนะของพระเจ้าจากสองโครินธ์นะครับบทที่ห้าข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบตอนต้นนะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าฉะนั้นเราตั้งเป้าว่าจะอาศัยอยู่ในกายนี้ก็ดีหรือจะจากไปก็ดีเราก็จะเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยเพราะว่าเราทุกคนจำเป็นต้องปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์นะครับเพราะว่าเราทุกคนจำเป็นต้องปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้ขอบคุณพระองค์ที่พระคำของพระเจ้านั้นได้หนุนจิตชูใจและเสริมกำลังเรี่ยวแรงไฟจิตวิญญาณแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงเสริมกำลังเราขึ้นในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเพื่อจะถวายเกียรติแด่พระองค์และมีชีวิตที่เป็นพระพรเราขอบคุณพระองค์และอธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับความขัดแย้งในใจสองอย่างที่ยากที่สุดของเราคือความต้องการการเป็นที่รู้จักกับการกลัวว่าคนอื่นจะรู้จักตัวตนของเราในฐานะที่เราถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้านะครับพระองค์ทรงสร้างเราเพื่อให้พระองค์รู้จักและให้คนอื่นรู้จักแต่เนื่องจากธรรมชาติบาปของเรานะครับเราทุกคนจึงมีความบาปและความอ่อนแอที่เราไม่อยากให้คนอื่นได้รู้เราใช้คำว่าด้านมืดนะครับหรือ dark side นะครับเมื่อเราพูดถึงชีวิตด้านที่เราเก็บซ่อนไว้และในสำนวนฝรั่งมีคำที่บอกว่านะครับก้าวเท้าข้างที่ดีที่สุดของคุณออกมาเพื่อส่งเสริมให้คนนะครับแสดงด้านที่ดีของตนเองนะครับฉะนั้นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราไม่อยากเสี่ยงเปิดเผยตัวตนก็คือเรากลัวถูกปฏิเสธและกลัวถูกเยาะเย้ยแต่เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงรู้จักเรารักเราและเต็มใจให้อภัยแม้สิ่งเลวร้ายที่สุดที่เราทำความกลัวที่ให้พระเจ้ารู้ก็ค่อยๆจางหายไปและเมื่อเราได้พบกับบรรดาผู้เชื่อที่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างการยกโทษกับการสารภาพบาปเราก็จะรู้สึกปลอดภัยพอที่จะสารภาพบาปต่อกันและกันนะครับฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าจึงบอกว่าฉะนั้นจงสารภาพบาปของท่านต่อกันและกันและอธิษฐานเผื่อกันและกันเพื่อท่านจะได้รับการรักษาให้หายคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมทรงพลานุภาพและเกิดผลในยากอบบทที่ห้าข้อสิบหกในฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยนะครับมีคำกล่าวหนึ่งก็บอกว่าชีวิตที่มีความเชื่อไม่ใช่เรื่องของการแสดงส่วนดีของเราออกมาเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการหันด้านมืดเข้าหาแสงสว่างของพระคริสต์โดยการสารภาพต่อพระเจ้าและต่อกันและกันฉะนั้นพี่น้องที่รักครับแล้วเราจะรับการรักษาเยียวยาและดำเนินชีวิตอย่างมีอิสรภาพเพราะเราได้รับการอภัยโทษแล้ว พวกเราส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยเอาไหนเรื่องของการสารภาพความผิดของเราเรามักจะเก่งในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเก่งในเรื่องโยนความผิดให้ผู้อื่นและเก่งในเรื่องการปกปิดความผิดของเราใช่ไหมครับข่าวมักจะนำเสนออยู่บ่อยๆนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดความผิดคำสารภาพของคนที่มีชื่อเสียงในทันทีไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนักกีฬาหรือนักการเมืองที่ทำผิดกระนั้นก็มีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะครับที่ทรงทราบจิตใจของมนุษย์ดังนั้นเมื่อเราได้ยินคำพูดอึกอักที่บอกว่าเออผมขอโทษเราอาจจะสงสัยว่าพวกเขากลับใจจริงๆหรือแค่เสียใจที่ถูกจับได้พี่น้องที่รักครับมนุษย์ผิดพลาดได้รวมถึงเราปกปิดไว้ได้เราไม่อยากให้คนรู้เรื่องความผิดของเราแต่ผมขอบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องการฟื้นฟูเรื่องของจิตวิญญาณเราจะพบว่าเหตุการณ์การฟื้นฟูนะครับและการคืนดีกันครั้งยิ่งใหญ่นั้นนะครับไม่จำเป็นต้องมีเพลงบรรเลงหรือมีการเทศนาครั้งยิ่งใหญ่จากนักเทศที่มีชื่อเสียงเสมอไปแต่เป็นการสารภาพบาปครั้งใหญ่ไม่ใช่ต่อพระเจ้าเท่านั้นแต่ต่อกันและกันด้วยนะครับในที่ที่คนของพระเจ้าใจแหลกสลายจากความรู้สึกผิดพี่น้องครับทราบหรือไม่ครับว่าสวรรค์จะยินดีทูตสวรรค์จะร้องเพลงเพราะจะมีการสามัคคีธรรมเกิดขึ้นเมื่อมีการคืนดีกันในลูกาบทที่สิบห้าข้อที่สิบนะครับบอกว่าจะมีความชื่นชมยินดีท่ามกลางพวกทูตสวรรค์ของพระเจ้าเรื่องคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่นะครับและเมื่อเราอ่านคำสารภาพของกษัตริย์ดาวิดเราจะเห็นการสำนึกผิดที่แท้จริงท่านพูดถึงบาปของตนเองต่อหน้าชุมชนในสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดกษัตริย์ผู้ซึ่งทำบาปอันน่าอับอายที่ปกปิดมานานจนถูกเปิดเผยและก็ได้ร้องขอความเมตตาจากพระเจ้านะครับฉะนั้นพี่น้องที่รักอย่างแรกที่เราจะดูด้วยกันก็คือ บาปที่ไม่สารภาพคือตัวบ่อนทำลาย บาปที่ไม่สารภาพคือตัวบ่อนทำลายนะครับในยากอบบทที่หนึ่งข้อห้าบอกว่าเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็ก่อให้เกิดความตายนะครับบาปใดก็ตามในชีวิตมันจะมีชัยเหนือเรานี่คือธรรมชาติของบาปพระเจ้าไม่ต้องการให้ลูกๆของพระเจ้านั้นพ่ายแพ้แต่ปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะฝ่ายวิญญาณทุกๆวันต่ออุปสรรคยิ่งใหญ่ที่สุดที่ขวางกั้นชัยชนะฝ่ายวิญญาณในแต่ละวันคือบาปที่แอบซ่อนอยู่ในชีวิตเพราะบาปที่แอบซ่อนอยู่ไม่เพียงแต่จะทำร้ายจิตวิญญาณนะครับแต่มันกีดกันเราทั้งกายและใจนอกจากทำให้เราไม่อาจเป็นพยานได้แล้วยังส่งผลกระทบไปสู่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนที่เรารักพระวจนะของพระเจ้ายังบอกด้วยนะครับว่าก่อนที่พระเจ้าจะรับฟังคำอธิษฐานเราต้องจัดการกับความบาปในชีวิตในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบหกข้อที่สิบแปดกษัตริย์ดาวิดกล่าวว่าถ้าข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจองค์เจ้านายจะไม่ทรงสดับ หนทางเดียวพี่น้องครับที่จะจัดการกับความบาปในชีวิตได้ก็คือการฟาดฟันมันทันทีก่อนที่มันจะครอบงำเราไว้ต้องจัดการกับบาปด้วยความโหดเหมือนกับที่มันทำกับเราทันทีที่รู้สึกว่าความปรารถนาที่ไม่สะอาดหรือความคิดชั่วเกิดขึ้นในใจให้เราฟาดฟันสู้มันด้วยคำอธิษฐานทูลขอพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพของเราในการช่วยเหลือเราพี่น้องครับขอให้จำไว้นะครับว่าไม่มีบาปใดที่พระเจ้าให้อภัยไม่ได้ไม่ว่าท่านจะไปทำอะไรมาพระเจ้าจะอภัยให้เมื่อท่านเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยใจสำนึกนะครับในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าจึงบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ผู้ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นนะครับถ้ามีบางสิ่งในชีวิตของท่านที่ยึดไว้ไม่ว่าจะเป็นนิสัยบาปหรือทัศนคติที่ไม่เป็นที่พอพระทัยผมขออธิษฐานขอให้ท่านจัดการได้ทูลขอการอภัยบาปจากพระเจ้าพระองค์ทรงรออยู่นะครับอ้อมแขนที่เปิดกว้างของพระเจ้าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นี่คือความหวังสำหรับชีวิตของพวกเราในวันนี้บาปที่ไม่สารภาพคือตัวบ่อนทำลายจงเอาชนะด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งการอธิษฐานจากการสารภาพบาปพี่น้องครับอย่างที่สองนะครับบาปเป็นการดูหมิ่นพระเจ้า บาปเป็นการดูหมิ่นพระเจ้านะครับพี่น้องครับถ้าการสารภาพบาปคือการเห็นด้วยกับพระเจ้าในเรื่องบาปของเราในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเราไม่ยอมสารภาพก็เท่ากับว่าเราไม่เห็นด้วยกับพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสในสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าผิดเราก็ไม่เห็นด้วยในสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าถูกเราก็ไม่เห็นด้วยเท่ากับว่าเรากำลังบอกว่าพระเจ้าโกหกและเราก็เป็นฝ่ายที่ถูกนะครับเมื่อเราคิดว่าเราถูกเราจึงไม่คิดว่ามีความผิดใดที่ต้องสารภาพในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อแปดนะครับบอกว่าถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาปเราก็หลอกตัวเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในตัวเราเลยพี่น้องครับเมื่อเราทำบาปไม่สำนึกผิดไม่ยอมสารภาพจึงเปรียบกับการดูหมิ่นพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้บอกว่าทำตามที่แต่ละคนต้องการเชื่อไปตามที่แต่ละคนอยากเชื่อเพราะทุกอย่างนั้นดีหมดทำตามหัวใจของคุณเถอะเป็นคำพูดที่ฟังดูดีนะครับแต่ไม่ถูกต้องลองคิดดูนะครับว่าพระเจ้าจะทรงอนุญาตให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาสิ้นพระชนม์อย่างทุกข์ทรมานที่บนกางเขนทำไมถ้าทุกหนทางต่างก็นำไปถึงพระองค์แล้วทำไมพระเยซูจึงต้องลงมาตายเพื่อคนบาปด้วยจริงไหมครับแต่มันไม่มีหนทางอื่นใดที่จะตอบสนองต่อความชอบธรรมตามที่พระเจ้าบัญชาพระองค์ทรงรับพระอาชญาแทนท่านทั้งหลายและผมเพื่อให้เราได้รับการอภัยไม่มีหนทางอื่นใดอีกที่จะนำเรานะครับไปหาพระเจ้าได้ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งนะครับบอกว่าบรรดาผู้ที่ดีพร้อมในทางของตนก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามธรรมบัญญัติของพระยาเวห์เมื่อพระเจ้าทรงนำเราทางนี้และเราเชื่อฟังคำสอนของพระองค์เราจะรักษาทางบริสุทธิ์เป็นการร่วมมือกันในมิติฝ่ายวิญญาณซึ่งเน้นที่การดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นนะครับเมื่อเราทำบาปแล้วเราสารภาพเราก็กำลังบอกว่าใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงถูกส่วนข้าพระองค์นั้นผิดขอทรงอภัยความผิดของข้าพระองค์พี่น้องครับเมื่อเราสารภาพบาปเราก็กำลังเดินไปในทิศทางเดียวกับที่พระเจ้าเห็นว่าถูกต้องนะครับในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเจ็ดจึงบอกว่าถ้าเราเดินอยู่ในความสว่างเหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่างเราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นนะครับการสารภาพบาปจึงเป็นการเห็นตัวเองอย่างที่เราเป็นเห็นความจำกัดเห็นความอ่อนแอและต้องการพระคุณของพระเจ้าในการแก้ไขนะครับอาจารย์เปาโลเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้นะครับท่านมองเห็นสภาพของตัวเองในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบสามแล้วก็ข้อที่สิบห้าบอกว่าเมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นคนหมิ่นพระเกียรติข่มเหงและทำการรุนแรงแต่ข้าพเจ้าก็ยังได้รับพระเมตตาเพราะข้าพเจ้าทำไปด้วยความโฉดเขลาเพราะความไม่เชื่อและในพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอกพี่น้องที่รักครับการสำรวจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่แข็งแรงนะครับพระเจ้าทรงต้องการให้เราเห็นตัวเราเองเพื่อเราจะรอดพ้นจากผลของการทำบาปนะครับการอภัยของพระเจ้านั้นปลดปล่อยเราให้เป็นไทเพื่อเราจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งและจดจ่อไปยังโอกาสที่มีในวันนี้มากกว่าที่จะมุ่งมองความพ่ายแพ้ในอดีตพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อนะครับที่จะชำระเราเราจึงสามารถเริ่มต้นใหม่ด้วยใจสะอาดในวันนี้พระเจ้าทรงเชื้อเชิญและประทานกำลังให้เราลุกขึ้นใหม่อย่างที่สามนะครับบาปต้องได้รับการชำระจากพระเจ้า บาปต้องได้รับการชำระจากพระเจ้านะครับพระคำของพระเจ้าในสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดข้อหนึ่งข้อสองบอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์และขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์นะครับมีคนเคยบอกว่านะครับมีบาดแผลอยู่สองชนิดภายใต้จิตสำนึกของมนุษย์ชนิดที่หนึ่งคือความโศกเศร้าเพราะความบาปทั้งส่วนตัวและส่วนรวมและอีกชนิดหนึ่งก็คือความรู้สึกผิดนะครับความโศกเศร้าเป็นบาดแผลที่สะอาดใจของเราจะได้รับการเยียวยานะครับคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเข้ามารักษาบาดแผลและจะทรงเทน้ำมันแห่งความชื่นชมยินดีลงไปบนแผลนั้นและเวลาแห่งพระคุณของพระเจ้าจะเข้ามาเยียวยาแต่ความรู้สึกผิดเป็นบาดแผลที่สกปรกและจะไม่ได้รับการรักษานะครับจนกว่าจะมีการสารภาพและการชำระให้หายด้วยยาฆ่าเชื้อจากกางเขนที่บนเนินเขาโกลโกธาที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงพี่น้องครับคริสเตียนบางคนปิดซ่อนความบาปเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าส่วนตัวพวกเขาเก็บชีวิตภายนอกของเขาให้สะอาดเรียบร้อยโดยหวังว่าจะไม่มีใครเปิดดูตู้เสื้อผ้าที่เขาซ่อนความบาปไว้โดยอาศัยการหาเหตุผลมาอธิบายหรือการหาข้อแก้ตัวหรือด้วยการโยนความผิดของตนเองให้ผู้อื่นปัญหาก็คือว่าแม้ภายนอกจะดูดีแต่เราก็ยังรู้อยู่เสมอว่าภายในนั้นยุ่งเหยิงเพียงไหน ผู้เขียนสดุดีหนุนใจเรานะครับให้ยอมจำนนให้พระเจ้าทรงตรวจสอบความสะอาดนะครับในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ขอทรงทดสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์และขอทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในทางนิรันดร์พี่น้องครับขอให้เราเชิญพระองค์เข้ามาสำรวจและทำความสะอาดทุกมุมในชีวิตของเราในฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบสามบอกว่าไม่มีสิ่งทรงสร้างใดๆถูกปิดซ่อนไว้จากพระองค์แต่ตรงกันข้ามทุกสิ่งก็ปรากฏแจ้งต่อพระเนตรพระองค์นะครับเราควรยอมรับว่าเราทำผิดเพราะอย่างไรเสียเราก็ไม่สามารถซ่อนความผิดจากพระเจ้าได้สู้ยอมรับผิดสารภาพแล้วเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าจะดีกว่ายิ่งเริ่มต้นใหม่เร็วเท่าไหร่ยิ่งได้ประโยชน์มากเท่านั้นพี่น้องที่รักครับเรากำลังปิดซ่อนอะไรไว้ลึกๆในใจของเรามีความมืดอะไรซ่อนอยู่ความโกรธหรือการไม่ยอมยกโทษให้ผู้อื่นการอยากจะตอบแทนคนที่ทำให้เราเจ็บปวดด้วยความเจ็บปวดเช่นเดียวกันหรือเปล่าหรือเราจะดึงเอาสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดมาสู่ความสว่างของพระเจ้าเราจะยอมให้พระองค์เปลี่ยนแปลงจิตใจของเราเหมือนในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บอกว่าและให้วิญญาณและจิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่และรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ซึ่งได้รับการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะครับในเอเสเคียลบทที่สามสิบหกข้อที่ยี่สิบห้าบอกว่าเราจะเอาน้ำสะอาดพรมเจ้าทั้งหลายแล้วเจ้าจะสะอาดพ้นจากมลทินทั้งหลายของเจ้าพระเจ้าจะลบล้างมลทินทั้งหมดของเราออกไปเมื่อเราสารภาพพระเจ้าทรงเรียกประชากรของพระองค์กลับสู่พระพรวันนี้นะครับพระเจ้ายินดีต้อนรับเรากลับมาหาพระองค์หากเราหลงเจินไปเมื่อเรายอมจำนนต่อน้ำพระทัยและวิถีทางของพระองค์พระองค์จะเปลี่ยนแปลงเราและชำระเราให้สะอาดจากบาปพระองค์จะทรงช่วยเราในการติดตามพระองค์แบบวันต่อวันโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราพี่น้องที่รักครับมีใครที่กำลังทนทุกข์อยู่ภายใต้แรงกดดันของความรู้สึกผิดหรือไม่จงอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยความบาปของท่านจงสารภาพและเข้ามาชื่นชมในประสบการณ์การอภัยในพระเยซูคริสต์นะครับฉะนั้นนำด้านมืดของเราเข้าไปสู่แสงสว่างของพระองค์พี่น้องครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านที่เราจะรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเพื่อจะมีชีวิตที่เป็นพระพรและมีคำพยานที่มีพลังต่อแผ่นดินของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ